พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้มาแชร์นะครับ หัวข้อเรื่องของแกล้งจดทะเบียนหย่านะครับ มีผลทางกฎหมายอย่างไรนะครับ ในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีสามีภรรยาหลายคู่นะครับ ที่ตอนแรกก็มีการจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับ ต่อมาวันดีคืนดีนะครับ ก็พากันไปจดทะเบียนหย่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางธุรกิจ หรือเหตุผลใดๆก็ตามแต่นะครับ แต่นะครับสามีภรรยาที่จดทะเบียนหย่ากันแล้วนะครับ ก็ยังคงนะฮะอยู่กินฉันสามีภรรยาตามเดิม ก็คือนะครับ ยังคงพักอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับ ดูแลกันนะครับ ดังเช่นเหมือนกับยังไม่ได้จดทะเบียนหย่านะครับ เช่นนะครับ เมื่ออีกฝ่ายเจ็บไข้นะครับ ก็มีการดูแลรักษา รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวนะครับ เป็นต้นนะฮะ การกระทำดังกล่าวนะครับ กฎหมายมองว่านะครับ การจดทะเบียนหย่าดังกล่าวไม่มีผลในทางกฎหมาย กล่าวคือนะครับ การจดทะเบียนหย่าดังกล่าวนะครับ เป็นโมฆะทำให้การสมรสยังมีอยู่ต่อไปนะครับ ดังตัวอย่างเช่นคำพิพากษาศาลฎีกาที่นะครับ 8333/60 นะครับ ข้อความว่านะครับ ภายหลังจากจำเลยและสจดทะเบียนหย่ากันแล้ว จำเลยกับสยังคงอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา พักอาศัยอยู่บ้านเดียวกัน ทั้งจำเลยยังเป็นผู้ดูแลสเมื่อยามเจ็บไข้ รับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น จนกระทั่งสถึงแก่ความตาย พฤติการดังกล่าวแสดงว่าการจดทะเบียนหย่าระหว่างจำเลยกับสกระทำขึ้นโดยมีเจตนาที่ไม่ประสงค์ให้ผูกพันตามนั้นจึงเป็นโมฆะ แม้จำเลยจะเบิกความว่า เหตุที่จำเลยจดทะเบียนหย่าเพราะเหตุผลทางธุรกิจการค้าของจำเลย แตกต่างจากเหตุผลการหย่าในคำให้การก็ตาม ก็ไม่ทำให้ข้อต่อสู้ของจำเลยเสียไป เพราะเหตุผลการหย่าไม่ได้เป็นสาระสำคัญ สาระสำคัญอยู่ที่การแสดงเจตนา เมื่อการจดทะเบียนหย่าเป็นโมฆะ การสมรสยังคงมีอยู่ มีผลทำให้บันทึกข้อตกลงท้ายบันทึกหย่า เกี่ยวกับยกที่พิพาทพร้อมสิ่งปลูกสร้างให้สใช้บังคับมิได้ จำเลยจะอ้างความเป็นโมฆะดังกล่าวใช้ยันโจทก์ซึ่งเป็นทายาทรับมรดกของสไม่ได้นะครับ ครับก็เป็นสิ่งที่แชร์ให้กับทางทุกท่านได้ฟังนะครับ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ